ฟังแต่เสียงก็เอาละเฮา รถเจ้าของบ่มีนะพี่น้อง ฟิว วาด <laughs> เอาไปดันดินมันก็ม่วนกุ๊บแล้ว ยกดู ฟังเสียงอีก ฟังเสียงอีก ฟังเสียงอีกวะ ข้างซ้าย พ่อบ้านหยังเกาะ บ้านผักบุ้งนะครับเด้อ บ้านผักบุ้ง มื้อนี้คันที่ 3 พอนะครับ เอาสามคันพอมื้อนี้ ติดแต่เช้าฮอดค่ำได้สามคันก็เอาละมื้อนี้ เพราะว่าเดินทางไกลนะครับ ทั้งเมาพร้อม <laughs> เรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็จะไปต่อนะครับ บ้านผือนะครับเด้อ นะครับ มาไกลนะครับ วันนี้มาห้าคันเลยนะครับ ครับ ทรงสวยแข็งแรงนะครับ ลงตัวนะครับ สายให้รถครับ นี่ครับนะครับ มาฮอดแต่เช้านะครับเด้อ น้องแสงนะครับ บ้านหยังบ่อย บ้านหยังอันนี้ บ้านสามเหลี่ยม บ้านสามเหลี่ยมนะพี่น้องเด้อ นี่ คันแรกนะครับ เอามาห้าคันนะครับเด้อมื้อนี้ เอามาสองคันเลยนะครับ อันนี้ก็สิไปเอียงก่อนคือ สุวรรณคูหาดิ จักโลบ่นี่ครับ พอ 100 โลไป 100 โล <laughs> โอ้ย หัวสักกินแล้ว <laughs> สำเร็จเขาโคราชแล้วจากบ้าน <laughs> นี่ครับ นี่บ่รถแก่ โอ้ นี่ครับรถแก่เรา <laughs> รถแก่อิฐบล็อกนะครับด้วยนี่ <laughs> นี่ครับ L4018 นะครับ ของเฮาเป็นเหล็กรางเบิดเลยนะครับ ใช้เหล็กรางนะครับ มันถึงสิแข็งดีนะครับ นี่ มื้อนี้คาดว่าติดประมาณจักสามคันนะครับ สามคันก็พอติ ถ้าคันที่สี่ทันก็สิติดคันที่สี่นะครับ อยู่บึงกาฬนะครับเด้อ ตัวนี้นะครับ 4018 คันที่สองเป็น 50 แล้วอะครับ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวค่อยทำมาเบิ่งนะครับ บัดมันแล้วนะครับ แล้วก็ก่อนติดตั้งนะครับ นี่เป็นประมาณนี้นะครับ 4018 นี่นะครับ เราก็เอามาหลายคันนะครับเด้อ ห้าคันนะครับ มีแต่สีส้มเบิดเลยนะครับ รอบนี้ นี่คันแรกนะครับเด้อ กะเสร็จแล้วประมาณอยู่ที่ 2 โมงเช้านะครับเด้อ กะใช้เวลาไปชั่วโมงกว่านะครับ L4018 แยกระบบนะครับ สวยๆเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นนะครับ เหล็กรางน้ำทั้งคันนะครับผม ชุดห่วงชุดหยังนะครับ สวยงามลงตัวนะครับ ปลดแบบอัตโนมัตินะครับ ใช้สายดึงดั้มทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเพจยึดนะครับเด้อ สามารถปลดเอาไว้พ่นสีเพิ่นอีกได้เด้อ มันเป็นจังไดบุ ห้อยเหนียวมือนะครับ มีสะท้อนแสงให้นะครับ นี่ครับ มื้อนี้มีแต่คูโบต้านะครับเด้อ สวยๆทั้งนั้นนะครับ ตัวนี้นะครับ หัวอัดจาระบีเขาก็มีอยู่แปดหม่องนะครับเด้อ ยกขึ้นเบิ่ง มันคานั่นบ่ ดากรถตู้นะ ยกไปดันดู ยกแฮงๆ ยกแฮงๆ เออ นะครับ อ่อนบ่ ลองไปดันพี่น้อง คายอีกหน่อยหนึ่ง มันซ่าโพด คายอีกนะครับ จินเอาสีมาอีกนิดนึงได้ไหมนี่ นี่ครับ เราจะไปสุวรรณคูหาต่อเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเก็บสีเก็บหยังนะครับ ลองน้ำมูกน้ำมันนะ ลองไปดันดู ลุงชินระวังเท้าด้วย เดี๋ยวลองไปดันนะพี่น้องเด้อ เร็วๆ แม่ ยกขึ้น ยกขึ้น เร็วๆ เร็วๆ เลย ปกติ โอเค เอาจังซั่นละนะครับ ลองไปดันนะพี่น้องเด้อ นะครับ L4018 ครับ แยกระบบนะครับ แล้วสิยกให้เบิ่งนะครับเด้อ ตัวนี้นะครับ สูงแฮงนะครับ เลยรถ 10 ล้อนะครับ ตัวนี้นะครับ จังหวะดินก็พอดีนะครับ จังหวะเกี่ยวมันอีกใกล้ๆ ดินนะครับ ตัวสูงก็สูงนะครับ แล้วก็บอกนิ่มพร้อมนะครับ ตัวนี้ ครับ ส่ำนี้ก็เลยรถ 10 ล้อแล้วนะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่สุวรรณคูหากันต่อเลยนะครับ คันที่สองนะครับ ของไฟนี้นะครับ ไฟนี้มาห้าคันนะครับ คันที่สองนะพี่น้องครับ อยู่สุวรรณคูหานะครับ นะครับ จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ กะห่างจากหม่องคันแรกกะ 130 กว่าโลนะครับ บางมื้อเช้านะครับ แล้วก็มาคันที่สอง แล้วก็สิไปบ้านผือต่อเลยนะครับ เอาไว้ โบยไว้ถนนละ เอามาพี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็น L5018 นะครับ เดี๋ยวสิแกะออกเบิดแล้วตัวนี้
ออกเบิดบ่
เดี๋ยวสิแกะเพราะมันติดเสา
พอสิยกออกไปเลย บ่ต้องถอดนี่
ครับ
ติดบ่
ติดอยู่ แต่ว่าเสานี่ติดบ่ทดเชิญ มันน่าติดนะเสานี่เนาะ เสานี่ติดบ่
ยกออกเบิดก็ได้ครับ
ยังว่าอยู่นี่ เออ เอาก่อน จังแต่งเอาไหม
ตอนนี้มันติดอ่ะ มันติดแต่เสา
เดี๋ยวจังแต่งเอาไหม เอาออกเบิดละ เดี๋ยวเลือกออกเบิดเลยนะครับ เออ แม่นอยู่ นาซาวัยรุ่นนะพี่น้องเด้อครับ <laughs> ไปยกมันคราวเดียวแล้วครับ หลุดเบิดแล้วนี่ <laughs> นาซานะครับ L5018 นะครับ อยู่สุวรรณคูหานะครับ บ้านหยังบุนี่ บ้านไร่บ่
บ้านนาไร่ครับ
บ้านนาไร่นะครับ อำเภอสุวรรณนะครับ คูหา จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ คันที่ 2 แล้วก็สิไปคันที่ 3 บ้านผือนะครับ มื้อนี้ติดสามคันพอนะครับ มันสิค่ำแล้ว <laughs> แต่คันเดียวก็เกือบค่ำแล้วคันนี้ ถ้าจะเดินทางไกลโพดนะครับ มันไกลเนาะ 100 กว่าโลเนาะ
มาทางไหนครับ มันคือได้ออกมาพี้
โอ้ย อ้อมไปทั่วทีปทั่วแดนเอารถ มาตาม GPS เอา โอเคพี่น้อง เดี๋ยวค่อยติดตามนะครับ อันนั้นที่มื้อที่ 2 นะครับ สองคันนั้น อันนั้นอยู่ไอ้บึงกาฬกับบ้านดุงนะครับเด้อ มาประมาณชั่วโมงน้อยๆ นะครับ กะเรียบร้อยดีนะครับ ตอนนี้กะอยู่สุวรรณคูหากะเสร็จไปอีกคันหนึ่งนะครับ เป็นคันที่ 2 ของมื้อนี้นะครับ แล้วก็จะไปคันที่ 3 ต่อนะครับ อยู่บ้านผือนะครับเด้อ ห่างกันบ่รู้จักกิโลนะครับ ประมาณ 20-30 โลนะครับ ตัวนี้นะครับ เพิ่นก็สั่งผ้านะครับ สี่ผืนนะครับเด้อ เดี๋ยวเอารถออกไปข้างนอกนะครับ อันนี้เป็นชุดแยกระบบนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับเด้อ เดี๋ยวออกไปข้างนอกเลย ตัวนี้ <coughs> นะครับ L5018 นะครับ รอบนี้ เดี๋ยวขยับไปอีก เหล็กรางน้ำทั้งคันนะครับ แข็งๆ ไปเลยนะครับผม นี่ ตั้งแบบจ่อๆ รถนะครับ จะดีที่สุดนะครับ <coughs> เรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็จะไปต่อนะครับ บ้านผือนะครับเด้อ นะครับ มาไกลนะครับ วันนี้มาห้าคันเลยนะครับ ครับ ทรงสวยแข็งแรงนะครับ ลงตัวนะครับ สายไฮดรอลิกเขาใส่เป็นสายนี่ครับ แบบนี้เลยนะครับ หนาๆ ไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็วางนะครับ ได้ต่ำนะครับ ส่ำนี้ก็เลยรถ 10 ล้อได้อพี่น้องเด้อครับ นะครับ จังหวะกอกับกอพื้นดินพอดีนะครับ ตัวนี้ พุ้นนะครับ มันบ่แม่นต่ำนะครับเด้อ เลยรถ 10 ล้อนะครับ มันบ่ได้ยกต่ำๆ นะครับเด้อ มันเคียงสายไฟเลยนะครับ บ่มีรถคันใดถึงสายไฟดอกครับ นี่แหละครับ แล้วมันหนีผ้าเขียวได้เป็นเมตร 2 เมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับเด้อ นี่ครับ L5018 กระจังหน้าทุกอย่าง เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ สามารถถอดออกได้เบิดทุกชิ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ ติดสติกเกอร์ แรปลงแรปลายให้เบิดนะครับ สะท้อนแสงให้ ติดให้ได้เบิดนะครับ โอเค พี่น้อง เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่บ้านผือกันเลยนะครับ วันนี้ FC หลายนะครับเด้อ คนมาเบิ่งเต็มเลยนะครับ นี่ คนมาเบิ่งเต็มเลยนะครับวันนี้ เป็นยีนะครับ เป็นยีมื้อนี้ บ้านเขาเจ้าบ่ทันได้มีนะครับ เนี่ย สุวรรณคูหานะครับ บ้านเขาเจ้าเป็นคันแรกเลยนะครับนี่ คันแรกของหมู่บ้านเลยนะครับ นี่ ยกเบิ้ง ยกเบิ้ง นี่แหละครับ ติดบ้านผือพอดีนะครับ บ่ไกลกันนะครับ นั่นละ อันนั้นเป็นตัวปลด มีน้ำหนักมันยังสิปล่อยได้เด้อ นั่นละ ถ้ามีน้ำหนักมันก็ดึงต่ำเลย มันใกล้มือเฮาพร้อม นั่นละ ยก ปกติ ลองยกคอนโทรลไปนะ ไอ้ตัวยกดู ตัวยก ละ นิ่มมือปะ เอาลง เอาลง นะครับ นิ่ม นิ่มบ่ นิ่ม ต่างจากกระบอกใบดันเด้ ใบดันมันเร็วเนาะ นั่นละ ใบดันก็ยังคงที่นะครับเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้นะครับ เอานะครับ สร้างความสวยงามนะครับ แข็งแรงนะครับ ใช้งานได้คุ้มค่านะครับ กับการลงทุนแท้นะครับ ตัวนี้นะครับ นั่นละ ค่ะ แล้วกำลังลอง
ดีบ่ดี มันต้องดีแล้ว
ดีบ่
ดีครับ
มันต้องดีเห็นบ่ บ่ดีบ่ได้ เพราะว่าเป็นคันแรกของหมู่บ้าน มันต้องดี สั่งเจ้าอื่นแล้ว เขาบ่มาจักเทื่อเนาะ เฮ็ดจั่งใด แม่นบ่ แต่ก่อนสั่งผู้ใด ฮะ
ช่างบอมครับ ช่างบอมกาฬสินธุ์
จังหวัดใด
กาฬสินธุ์
อำเภอใด
อำเภออีหยังวะ ใกล้ๆ อยู่ ท่าคอนโทไปประมาณนี้นะครับ
มัดจำจักบาท
10,000 ครับ
10,000 เขามาบ่บัดทีนี้
บ่มา
เอา เขาคือบ่มามัดจำแล้ว
มัดจำ
มัดจำ 10,000 เขาบ่มา โอ้ย เสียดายเงิน เขาให้เงินคืนบ่บัดทีนี้ ให้คืนอยู่ แต่ว่าเสียเวลาเฮา สั่งเฮาโดนบ่บัดทีนี้ สั่งอู่นี่โดนบ่
ประมาณจักมื้อวะ
10 กว่ามื้อ
10 กว่ามื้อนะครับ รอเป็นรอบ
นั่นล่ะ ถืกใจบ่ ถืกใจบ่ ให้ถามได้ไหมเนาะ
ใจอยู่ครับ
ถืกใจอยู่เนาะ ถืกใจอยู่นะครับ มันเป็นเหล็กรางน้ำ บอกพี่น้องเฮาเนี่ย มันสิแข็งกว่าเขานะ นั่นแหละ กระบอกเดียวนะครับ เฮาสิบ่เน้นกับกระบอกคู่ให้ลูกค้าเด้อครับ เพราะว่ากระบอกคู่มันสิแพงกว่านี้นะครับ มันบ่จำเป็นดอก ภาษามายกมัน 100 กว่าโลซื่อ อันนี้มันยกได้ทีละ 300 โลพุ้นต้น นี่พี่น้อง สบายๆ นะครับ แข็งแรงพร้อมนะครับ นี่บ่มีบังตาครับ นั่นละ ผู้ใดบังตาแสดงว่าผู้นั้นละตาบอดนะครับเด้อนี่ นั่นละ นี่ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ไปพ้อกันอยู่บ้านผือนะครับ เลยน้ำโสมมานะครับ แล้วก็มาบ้านผือต่อเลยนะครับ อันนี้มาจากสุวรรณคูหานะครับ 50 แรงคือกันนะครับ อันนี้ก็มา 50 แรงคือกันนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวหาลำก่อน ตั้งลำก่อนนะครับเด้อ 5018 นะครับ ก่อนติดตั้งนะครับ เดี๋ยวสิถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ ก่อนติดหลังติดนะครับ 5018 พอ ถอย ถอยเลยตัวเจน โอ้ ผานขุดมันคือเท่แท้เนาะพี่น้อง บัดนี้ สงสัยเพิ่นเฮ็ดเองนะครับ ผาน หาเหลี่ยมให้รถผ่านได้เด้อ นี่ครับ เอาแอบ เอาแอบ เออละ สายไฟฮอดบ่ บ่เดินหน้าไปอีก เดี๋ยวสายไฟบ่ฮอด ได้อยู่ดอก ได้อยู่ดอก ชั่วโมงกว่าๆ ก็แล้วแล้วล่ะ โอเคนะครับผม L5018 นะครับ อยู่อำเภอบ้านผือนะครับ บ้านนี้หยังบุนี่พี่น้อง บ้านหยังพ่อบ้านนี่ บ้านหยังเกาะ บ้านผักบุ้ง บ้านผักบุ้งนะครับเด้อ มันเป็นหยัง
ตรงไหนแข็งคักเลย
อ๋อ ไฮดรอลิกเดินบ่ดีน่ะ เออ เป็นนำไฮดรอลิกมันตันหรือมันหยังบุนี่
เขาต้องเร่งเครื่องหน่อย
นั่นล่ะ ไฮดรอลิก
ไล่เบิ่งลมเบิ่ง
มันแข็งเด้
แม่น
ครับ เดี๋ยวค่อยจะเบิ่งนะครับ
บ้านผือ บ้านหยังก็พ่อ บ้านหยังก็
ผักบุ้งครับ
บ้านผักบุ้งนะครับเด้อ บ้านผักบุ้ง มื้อนี้คันที่ 3 พอนะครับ เอาสามคันพอมื้อนี้ ติดแต่เช้าฮอดค่ำได้สามคันก็เอาละมื้อนี้ เพราะว่าเดินทางไกลนะครับ ทั้งเมาพร้อม <laughs> นี่ครับ เรียบร้อยนะครับผม สวยงามนะครับ เป็นเหล็กรางน้ำนะครับเด้อ ตัวนี้นะครับ FC เราเยอะมากนะครับ เพราะว่าเฮานะครับ ติดตั้งฮอดหน้าบ้านกักนะครับ เราเฮ็ดให้งานให้มาตรฐานนะครับ ทุกจุดหม่องที่มีเคลื่อนไหวนะครับ เฮาอัดจาระบีให้เบิดเลยนะครับ มีหัวอัดจาระบีให้เบิด ที่ว่ามันเป็นจุดเคลื่อนไหวนะครับเด้อ ตัวนี้นะครับ นี่ เฮาสิเน้นกระทัดรัดนะครับ ลงตัว เฮาจะบ่เน้นเทอะทะนะครับ โครงสร้างสิบ่หลายคือจั่งเขาเจ้านะครับ แต่ว่าความคล่องตัว ความแข็งแรงบ่แพ้กันนะครับ เนี่ย ส่ำสิยกจาก 100 ไปหาถึงไอ้ 500 โลนะครับ ได้สบายอยู่แล้วนะครับ 500 โลไปนะครับ เฮาต้องสุบเข้ามาอีกนะครับเด้อ เฮาสามารถจะยกลอตเตอรี่ยกผานได้เบิดนะครับ แล้วก็ชักระดับนี้ 200 โลขึ้นอยู่แล้วนะครับ ขึ้นอยู่แล้ว เพราะมันกระบอกใหญ่นะครับ แล้วก็บ่เทอะทะลงโตนะครับ บ่หนักรถพร้อมนะครับผม ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่ความสวยงามไปพร้อมนะครับ ใส่ความลงตัวไปหลายๆ อย่างนะครับเด้อ เนี่ยครับ แม้กระทั่งตัวที่เฮาสิปล่อยนะครับ มันก็ลง มันก็อยู่ใกล้มือคนขับนะครับเด้อ ตัวนี้ครับ ลูกค้าบ่ต้องยื้อไปไกลนะครับ ถ้ายื้อไกลแฮ่งปวดแอวนะครับเด้อ เวลาเฮาปลดมันสิปวดแอวนะครับ ให้อยู่ใกล้มือที่สุดนะครับ มันจึงสิบ่ปวดแอวคน ไอ้ลูกค้าเฮานะครับ เวลาเฮาใช้งานจริงนะครับ ตัวนี้นะครับ เฮาดึงอยู่ใกล้มือนะครับ เฮาจะบ่ได้ยื้อนะครับ ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งให้สำบายนะครับ คนปลดกับคนไอ้นี่แหละ เวลาเฮายกมันยกหยังนะครับพี่น้อง ตัวนี้นะครับ บ่ต้องยื้อไปไกลนะครับเด้อ นี่ครับ ถ้าผู้ใดมักเบียร์หรือว่ามักหยังก็เอาใส่ไปได้นะครับ เฮาเฮ็ดมาให้นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ แนวใส่แก้วน้ำนะครับ น้อยๆ ดอก บ่ใหญ่ดอกพี่น้อง ได้จักกะประมาณลิตรครึ่งหรือ 2 ลิตรครึ่งนั่นแหละครับ ตัวนี้นะครับ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวมื้อเช้าไปพ้อกันอยู่
โซ่พิสัยนะครับ จังหวัดบึงกาฬนะครับเด้อ ยามเช้านะครับ มื้อสองคันแล้วก็กลับบ้านนะครับ ตัวนี้นะครับผม โอเค
คันแรก มื้อที่สองนะครับเด้อ วันมาจากบ้านดุง เอ้ย บ้านผือ มื้อนี้มาโซ่นะครับ บึงกาฬนะครับเด้อ มื้อนี้ 5018 นะครับ แยกระบบ แยกคอนโทรลใหม่นะครับ มื้อนี้ติดสองคันก็กลับบ้านแล้วครับ ก็สิไปบ้านดุงนะครับ บ้านจันทน์ บ้านที่เราเคยติดมานะครับ นี่ครับ ประมาณ 6 โมงกว่านะครับ ถึงแล้วนะครับ อยู่โซ่เด้อพี่น้อง มื้อนี้อยู่โซ่ บึงกาฬนะครับ แต่ว่าเขตติดต่อระหว่างหนองคายนะครับ ห่างจากเฝ้าไร่มาประมาณ 14 โลนะครับ จากเฝ้าไร่มาบ้านนี้นะครับ เป็นเขตชายแดนนะครับ หนองคายกับบึงกาฬนะครับ L5018 เอามายกมันนะครับเด้อ ตัวนี้ ก็อีกคันนี้แล้วก็อีกคันหนึ่งอยู่บ้านจันทน์ก็เคยไปติดมาแล้วล่ะคันหนึ่ง แต่ว่าก็ลูกค้าเพิ่นอยากได้อีกนะครับ ในบ้านจันทน์อยู่อำเภอบ้านดุงนะครับ บ่ไกลกันหรอกครับ โอเค คอยจะติดตามเบิ่งนะครับเด้อ กำลังประกอบพี่น้องเด้อ นะครับ ใช้เวลาบ่โดนหรอก ชั่วโมงกว่าๆนะครับ เดินสายน้ำมันอยู่ครับเด้อ มื้อนี้หมอกนะครับ เบิ่งหมอก หมอกหลายแฮงนะครับมื้อนี้ เพราะว่าเมื่อวานนี่ก็ฝนตกนะครับ มื้อเช้านี่ก็ตกคือกัน มื้อเช้านี่ก็หมอกแฮงครับ มาแต่เช้ามืด มาแต่ตี 5 ครึ่ง มาฮอดนี่ประมาณ 6 โมงน้อยๆนะครับ นี่ แล้วก็สิไปบ้านจันทน์นะครับ บ้านที่เราเคยมาติดไว้นะครับ เรียบร้อยนะครับ หลังจากติดมาชั่วโมงกว่านะครับ โอ้ย ติดโบพร้อมนะครับ โทษนะ โอ้ หลังคา หลังคา <laughs> บ่ได้ถือหลังคาเฮือนเพิ่นได้พุ่นน่ะ โอ้ เสียงโบไหม จังหวะต่ำพอดีนะครับเด้อตัวนี้ มื้อนี้ก็อยู่พี้ล่ะครับ บึงกาฬนะครับเด้อ อำเภอโซ่พิสัยนะครับ จังหวัดบึงกาฬนะครับ ตัวนี้ครับ เอาอีก เอาอีก ขอเสียงอีก ขอเสียงอีก เสียงโบดีขนาด พุ้นน่ะ <laughs> ยังมันเลยว่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ เอา ฟังแต่เสียงเก่าละเฮา รถเจ้าของบ่มีนะพี่น้อง ฟิว วาด <laughs> เอาไปดันดินมันก็ม่วนกุ๊บแล้ว ยกดู ฟังเสียงอีก ฟังเสียงอีก ฟังเสียงอีกวะ ข้างซ้าย ใบดันก็ยังคงที่นะครับเด้อ
หลังคา หลังคา อุ้ย <laughs> ระวังหลังคาเพิ่นนะ พอ พอ โอ้ เสียงเว้ย เสียงเร้าใจขนาดวะ <laughs> นี่พี่น้อง เบิดมื้อแล้ว ดันดินเบิดมื้อแล้วนี่ ฟิวฟิวกันแล้วนะครับ ตัวนี้ใกล้มือนะครับเด้อนี่ ดึงปลดได้เลยนะครับ โอ้ สบายเลยนี่ครับ ยกขึ้นแล้วก็ดึงเลยนะครับ คืบเดียวนะครับ คืบเดียวห่างจากตัวยก เวลานั้นเฮาก็สิบ่ได้เอนหลังไปไกลๆนะครับ มันสิบ่ได้ปวดแอวนะครับ เพราะว่าเฮายกเบิดมื้อ เทเบิดมื้อนะครับ เอาใกล้ๆมือมากที่สุดสิดีนะครับ พวกมันนี่ คนขับจะได้สบาย บ่ได้เจ็บหลังปวดแอวนะครับ โอเค พี่น้อง เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่บ้านดุงกันต่อเลยนะครับ 40 แรงนะครับเด้อ คันที่ 5 ของรอบขึ้นมาโซนภาคอีสานโซนนี้นะครับ นี่แหละ ก็นี่แหละครับ ผู้ใดอยากเข้าไปเบิ่งผลงานเฮาก็ได้นะครับ แล้วก็นี่แหละ หูจับ เดินสายให้สวยงามนะครับเด้อนี่ สวย เฮาต้องเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ พวกสายพวกหยังนะครับ ตัวนี้ก็วางให้มัน จังหวะเกาะมันก็สิได้พอดีนะครับ ตัวนี้ จังหวะเกาะ คนเกาะก็สิบ่ได้ดึงแฮงนะครับ ดึงน้อยเดียวมันก็ถึงตัวเกาะ เป็นรุ่นนะครับ หกหูนะครับ ตัวนี้ นะ ตัวนี้ก็คือเก่าเลยพี่น้อง ถ้าผู้ใดเคียงเฮาก็ถอดออกได้เด้อครับ ตัวนี้ เพราะว่ามันมีกระบอก มันมีกระบอกใหญ่ค้ำอยู่แล้ว เฮาสามารถถอดออกได้นะครับ ตัวนี้ นี่ ถอดออกได้เลยนะครับ แต่ว่าเฮาก็นี่แหละ เฮ็ดทิ้งไว้นะครับ ถอดก็ได้ บ่ถอดก็ได้ แล้วแต่นะครับ พี่น้องเฮานะครับ ตัวนี้ นี่ก็คือเก่านะครับ มีตัวนี้ให้ทุกอย่างนะครับ